ชั่วโมงที่3ของ คุณน้องนะครับ <coughs> บนลานปูน ชั่วโมงแรกเราก็คุยเรื่องหลักการให้ฟังนะครับ พาขับนิดหน่อย การควบคุมตัวเองการควบคุมสติการควบคุมรถการควบคุมเท้าซ้ายเท้าขวา ครับ การเข้าเกียร์ชั่วโมงที่2ก็ ไปหัดเข้าเกียร์บน ลานดิน เขาเริ่มเข้าชั่วโมงที่3เราก็มา เกียร์บนมาวิ่งบนลานปูนนะครับ ซิกแซกบ้างอะไรบ้าง เขามีคำถามเรื่องการกะระยะนะครับ กะระยะดีขึ้นเรื่อยๆ การสาวพวงมาลัยการใช้พวงมาลัย มันจะเป็นไปธรรมชาตินะครับ สัญชาตญาณมันจะออกมาเอง เพราะฉะนั้น ปลุกสัญชาตญาณออกมามันก็จะเร็ว เอาชนะความกลัวนะครับกลัว อยากขับรถเป็นแต่กลัว ต้องเอาชนะตรงนั้นก่อนหาเวลามาเรียนนะครับ ติดต่อมา สกลนครสอนขับรถ 09 033 46 456 รู้สึกมี ผู้มาร่วมแจมนะครับมีรถเก๋งมา1คัน แต่ผู้เรียนส่วนใหญ่จะลืมนะครับพอเริ่มควบคุมรถได้ก็จะลืมสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือ การที่ต้องหยุดบ่อยๆแล้วออกรถใหม่ ออกรถหยุดออกรถหยุด โอเค เป็นไงเรื่องการกะระยะ รู้สึกว่าตัวเองกะระยะได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะนิดนึง
ใช่ไหม
ค่ะ
กับตอนแรกที่ไม่กล้าโค้งเข้าตาม
อ่าใช่ใช่
ช่ว งของต้นไม้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ฮะ ตอนนี้ควบคุมรถได้ดีขึ้นกะระยะได้ดีขึ้น ฮะมือใหม่ชอบเผยอย่างหนึ่งก็คือว่า ควรหยุดบ่อยๆ อย่างลักษณะมันเนี้ยตอนนี้เราซิกแซกได้แล้ว
ค่ะ
เพิ่มโจทย์เรื่องการหยุดแล้วออกรถ สมมุติเราโค้งเข้าไปแล้วเราหยุด โค้งไปตรงนี้ใช่ไหมหยุดแล้วก็ออกรถเลี้ยวซ้ายออกรถเลี้ยวขวา หยุดออกรถเลี้ยวออกรถตรงอย่างเงี้ยบนลานดินบนลานปูน เพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกหน่อยนึง โอเคครับ มันไหลด้วยครับตรงนี้ พื้นที่มันเอียงนิดนึงรถมันจะไหลไปด้านหน้า เดี๋ยวอีกนิดนึงจะขึ้นบทเรียนใหม่ เขาไปเลือกหยุดตรงที่พื้นที่มันไหล แล้วก็พื้นที่ที่มัน ไม่มีสิ่งกีดขวางนี้นะฮะ จริงๆอยากให้ฝึกลักษณะนี้ เอาหัวมาจอดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลองเลี้ยว แบบมีสิ่งกีดขวางด้านข้างนะเหมือนเราออกจากซอยหรือว่าออกจาก รั้วบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะพาออกถนนตั้งแต่วันแรก <laughs> ดูซิจะเป็นยังไง